อุ้ยแสง สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวเด้อ น้องเห็นเห็ด เราอยู่ที่ป่าภูเขาทองรอบที่3ของปี <laughs> กำลังจะทักทาย ทำดีๆไม่ได้เหมือนคนอื่นไม่ได้เลยนะคะ ทักทายเสร็จปั๊บ เจอเห็ดมันปู เก็บก่อนเลยค่ะ ข้างบนเป็นยังไงอะ เราเดินเหยียบมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้กำลังแบบเข้าคลิป ป่าภูเขาทองรอบ3คลิปที่2เรากำลังเดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ สวยมากพร้อมกับอัปเดตตะกร้าเห็ดของเราค่ะ เราเก็บเห็ดมันปูไปได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ แล้วก็นี่มีเห็ดแห้งและเห็ดสีในส่วนของเอาไปกินค่ะ ส่วนตอนนี้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะเห็ดนะคะ เห็ดมันปูป่าภูเขาทองปีนี้มีไม่เยอะค่ะ แต่สบายใจได้ จุดเห็ดของเรายังเป็นของเรา เพราะไม่มีรอยคนอื่นเก็บเลยค่ะ เพียงแต่เห็ดออกไม่เยอะเองจ้า ไปลุ้นกันค่ะ มีจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ จุดที่เคยขึ้นเยอะๆค่ะ ขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่ขึ้นที่เดิมค่ะทุกคน2 ปีแล้วนะที่ป่าภูเขาทองเห็ดขึ้นไม่เยอะ วันอยู่ในป่ากับพี่นิ่มนอร์เวย์นะคะ ที่เขาเดินทางมาจากนอร์เวย์มาเก็บเห็ดกับวันค่ะ เริ่มมาเจอเป็นกลุ่มแล้วค่ะทุกคน จะเก็บกองๆให้ชมนะคะ กองนี้ได้เยอะแค่ไหนกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่กลุ่มแบบนี้ก็จะประมาณกลุ่มละครึ่งกิโลค่ะทุกคน อุ้ย ดอกแตก น้องเพิ่งโผล่ค่ะทุกคน มาเก็บในช่วงไซส์เห็ดกำลังสวยค่ะ ไม่แก่จนเกินไป แล้วก็ออกยังไม่หมดค่ะทุกคน มอมแมมเดี๋ยวนั่งปัดก็สะอาดนะคะ อุ๊ย เอาขายาวๆ เราข้ามมาตะกี้เหยียบเอง ช้างเหยียบอีกแล้วค่ะทุกคน ดอกแห้งเนี่ยเก็บไปกินนะคะ นี่ค่ะทุกคน กองแรกของเรา เหยียบจนแบน โอ้ย จ้า อยู่นี่ อยู่นี่ พี่นิ่มเรียกหาค่ะ แต่ก็ดีค่ะทุกคน อยู่ไม่ไกลกัน มีเพื่อนเดิน ได้ทุกกลุ่มนะคะ ที่เราเคยเก็บเห็ดในป่าภูเขาทอง แต่ว่าอันนี้เก็บไปกินนะคะทุกคน โดนแดด เป็นกลุ่มเล็กๆค่ะ ออกไม่เยอะ ปีหน้าออกเยอะๆเด้อ เดี๋ยวกลับมาอีก ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณประเทศสวีเดนเลยนะคะ ที่เขาปลูกต้นไม้เป็นอุตสาหกรรมหลัก เราก็ได้ผลประโยชน์จากป่าค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์เก็บผลไม้ป่า เก็บเห็ดได้ทุกป่าค่ะ ไม่มีกฎหมายหวงห้ามการเข้าป่า ยกเว้นป่าไหนที่เขามีโซ่ มีรั้วล้อมรอบมิดชิด เราก็อย่าไปเข้าค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีเจ้าของบ้านอยู่ในป่า แล้วเขาก็อาจจะชอบความเป็นส่วนตัว ก็เลยทำรั้วล้อมไว้นะคะ ส่วนป่าที่ไม่มีรั้วเข้าเลย เจออีกกลุ่มนะคะทุกคน เนี่ย ให้ดูดอกเห็ดชัดๆ เห็ดใหม่ค่ะ ดอกสวยมาก เนี่ย อยู่บนเนินจ้า เนินนี้เราก็เก็บทุกปีนะคะ บางปีเยอะจนกลายเป็นเนินทองคำเลยค่ะ ปีนี้นิดหน่อยนะคะ คิดว่ามีดอกเดียว ใต้ขาดอกเวลาเราล้วงไปเขาก็จะมีต้นหญ้ามีมอสเกี่ยวขาไว้ค่ะ บางทีเราก็ดึงได้ไม่ยาวนะคะทุกคน กลุ่มนี้ กลุ่มที่สองค่ะ ได้ยินเสียงถุงกระดาษก๊อบแก๊บนะคะ อยู่ในตะกร้าด้วย เอาไว้เก็บเห็ดแห้งไปกิน มีรอยแดดเผาแล้วดอกมันไม่แห้งเราก็ขายได้นะคะ แต่งกลีบหน่อยนิดหน่อย อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ วิจารณญาณและประสบการณ์แหละทุกคนจะบอกว่าดอกไหน ผ่าน QC โรงงานดอกไหนเก็บไปกินเอง ดูค่ะ ขาเห็ด อุ้ย น้องมอมแมมค่ะ มาต่อกันที่ป่าภูเขาทอง มาในโซนของภูเขาทองแล้วนะคะ นี่ปากทาง เรียกว่าอะไร ทางเดินค่ะทุกคน นี่แหละสุดป่าค่ะ แต่ไปดูตะกร้าเห็ดพี่เขานะคะ ส่วนใหญ่คนมากับวันก็จะมานกว่าเจ้าของป่าเด้อ ขาเห็ดสวยมาก บางดอกก็แก่ ขาเห็ดใต้มอส สามดอกค่ะ แต่ว่า ขาน้องขาวอวบจัง อุ้ย โทษ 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 ตอนนี้เราคาสายชาร์จ power bank นะคะ มือไปโดนจ้า กล้องเลยเซนิดหน่อย โอ้ สวยจัง อันนี้ไม่ได้แล้ว อุ้ย อีกหนึ่งกองค่ะ สวยมาก เป็นไงบ้าง สถานการณ์ดีไหมพี่นิ่ม เดี๋ยวไปแอบดูตะกร้าพี่นิ่มกันค่ะทุกคน ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินออกแล้วก็ต้นทางที่จอดรถยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ เข้ามาป่าลึกก่อน อีกกลุ่มนะคะ เป็นเห็ดใต้มอส เจอกลุ่มใหญ่ๆบ้างไหม ไม่สมบูรณ์ <laughs> ได้เหี่ยวมากกว่าสด <laughs> อุ้ย วันวางตะกร้าไว้ตรงทางเข้านะ ถ้าพี่นิ่มหนัก วันก็ได้ครึ่งตะกร้าแต่ไม่ไหว ยังครึ่งค่ะ <laughs> โอเค วันไม่เก็บแล้วเนี่ย วันเอาถุงไว้ในตะกร้านั้นเลยไม่เก็บเห็ดแห้ง อันนี้ก็คือเห็ดแห้งแต่ว่าดอกมันสดนะคะ ทุกคนเนี่ย เราก็เลาะได้ค่ะ มันโดนแดดค่ะ มันไม่ได้แห้งเพราะเขาเก่านะคะ ทุกคน แห้งเพราะฉันตากแดดจ้ะ ฉันอยู่กลางแดดประมาณนั้นนะ เก็บก็ไม่ท้อ แถวๆใกล้ๆรถก็มีให้เก็บค่ะ อุ้ย
เขามีอีบุ๊กของเขาอ่ะ แกจะนั่งฟังอีบุ๊กของแก คือบอกให้แกเตรียมใจไว้แล้ว ว่า
<laughs>
2 วันนะ2 วันด้วย
2 วันด้วย พาไปดูกลุ่มนี้ก่อนทุกคนสวยมาก แห้งไปครึ่งหนึ่ง โอ้ยแสง เป็นกลุ่มที่สวยแต่ว่าแสงบ่ได้เลย ถ้าแห้งก็เก็บใส่ในตะกร้าเดียวกันนี่แหละ ขี้เกียจล้วงเอาถุงแล้วค่ะ หรือว่าเราจะล้วงกินน้ำหน่อยก็ดีนะ
เนาะเนาะ
พักบ้าง
จะอาบน้ำหน่อยก็ดี
<laughs>
เป็นคนกันค่ะ เปล่าอย่างน้อยสมมติว่าถ้าเรามาต่อสกอร์ใช่ไหมมันก็กระจายเนาะ มันก็จะได้เจอทุกคนสกอร์มันก็กระจาย
ถ้าปีหน้ายังคบกันอยู่ก็เดี๋ยวจะพามาอีกป่านี้
อะไรนะ
ถ้ายังคบกันอยู่
มันจะให้คุณดู
<laughs>
โอ้
มีนะคนมาหาวันเราก็เลิกคบกับวันไปเลย
เดี๋ยวจะดังแล้วแยกวง
<laughs> น้องไปทำงานกันค่ะ แรกๆเนี่ยตอนทำช่อง YouTube โอ้ยคนนั้นก็อยากมาคนนี้ก็อยากมา มาได้ประสบการณ์แล้วหลังจากนั้นอยากไปมากแต่ไม่ว่างแล้วนะติดงานกันเสียดายค่ะ จริงมาเก็บกันแต่ว่าตอนแรกๆที่น้องๆเข้ามากันอ่ะมันตรงช่วงโควิดค่ะ คนไทยเขาไม่มาเก็บ มาไม่ได้กัน 2-3 ปีนั้นนะพี่นิ่มเอ้ย
เก็บเยอะมาก
สุดยอดทุกป่า
นี่คน
ตอนนี้คือคนเก็บเยอะ เก็บกันโหดๆด้วย
เขาก็แยกวงไปเนาะ
<laughs> น้องๆทำงานกัน
แต่เขามีงานประจำ
ไม่ว่างละมาส่วนใหญ่ก็อยู่ไกล
อันนี้มันต้องใจรักจริงๆ ฉันแบบว่าฉันเกิดมาเพื่อเธอจริงๆ
ถึงบอกใครจะมาน่ะต้องแบบตั้งเป้าหมายหรือว่าจะมาเก็บขายเอาค่านู่นค่านี่ใช่เราไม่ได้คาดหวังเยอะแต่คือเราต้องได้อะไรไปบ้างนะห้ามมาเดินชิวอย่างเดียว
อันนี้คือที่มานี่คือความสุขล้วนๆ
<laughs>
ถึงเราไม่มา อยู่ที่บ้านเราที่นอร์เวย์เราก็เข้าป่าอยู่ดีเสาร์อาทิตย์ แต่คุณสามีก็บอกเธอ เลือกเอาวันใดวันหนึ่งนะ
อาทิตย์ไอเดือนละครั้งมาหรือวันส่งตารางให้ช่วงไหนที่วันหยุด
คนนั้นถึงบอกแล้วบอกว่าถ้าไม่มีที่พักกันนี่มาทุกอาทิตย์
เออ จริงนี่แหละอย่าลืมแวะ เอาเบอร์ตรง
B&B
อีกาไว้ค่ะ เบอร์ที่พักวันว่ามันน่าจะโอเคกลุ่มตะกี้เราถ่ายรูปมาสวยๆไม่ได้ทุกคนกลุ่มนี้สวยมาก ทรงสวยทรงสวย แสงได้ค่ะ ว้าว อยากดูไหมว่าป้าแม่ขาแต่ละดอกเป็นไง ขาไม่ยาวเท่าไหร่ค่ะ คนเก็บมองไม่เห็นขาด้วย อุ๊ยอันนี้ขาใหญ่ ขากรอบมาก กลุ่มนี้ สวยมากนี่ค่ะเห็ดพี่นิ่มโอ้งามงามอยู่2 กิโลเองพี่นิ่ม จะเอาสัก10 โลอีกอย่างเนี่ย เห็ดพี่นิ่มนะคะแล้วมาดูของวันแล้วเราเดินออกกันตรงทางออกเนี่ยแหละเราจะได้เต็ม2ตะกร้า
โอ้
ของวันก็ได้ประมาณ 3 โลแหละ
โอ้สวย
3 โล
ถ้าเต็มถึงจะ5ใช่ไหม
ใช่ถ้าเต็มถึงจะ5ลุ้นตรงทางออกกันต่อค่ะดูค่ะ โดนแดดจ้ะแม่ โอ้ยเสียดาย ขายบ้างกินบ้างนะคะช่วงนี้ นี่อันนี้ได้ค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้แล้วเอาไปกิน ถุงมือขาดไปแล้วนะคะ ขี้เกียจใส่มันร้อนทุกคน มาเจอ เห็ดแดดเดียวล้วนๆเลยทุกคน เป็นแบบนี้อีกแล้วป่าภูเขาทอง มันจะมาทุกอาทิตย์ก็ไม่ได้ทุกคน ได้ทิ้งเห็ดแห้ง สะเทือนใจ <laughs> เก็บไม่ได้อีกแล้วนะคะ ถูกไม้ทับ เราไม่น่าจะได้เก็บข้างรถอ่ะ ออกไปถึงก็5 โมงละ ออกแล้วค่ะ ป่า100 โล ป่าถูกตัดไปด้วยทุกคน ต้องรอให้ความสมบูรณ์กลับมาอีกครั้งแน่นอนเลยค่ะ ต้นไม้หายไปครึ่งหนึ่ง แดดก็ส่องถึงพื้นได้เยอะขึ้นค่ะ เห็ดปีนี้ปีแรกที่เขาตัดป่าใหญ่ คือแบบออกนิดเดียวทุกคน ท้ายคลิปนี้จะมีบรรยากาศขายที่โรงงานนะคะทุกคน ทางออกจากป่าภูเขาทองจ้าทุกคน จุด popular ที่คนเดินเยอะดู ตายายปิดป่ารอเราน่ะ สวยมาก มีเห็ดสวยๆแบบหลอกตาคนอื่นค่ะ รอเรา รื้อแล้วเดี๋ยวเห็ดมันจะพังค่ะทุกคน แต่ เก็บมาให้แม่ๆดูก่อน นี่รอเราเป็นดง สวยมาก ฟินมาก ป้าป้าแม่แม่จ๋าไม่เรียกว่าตายายปิดจุดเห็ดไว้รอเรา ก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ เป็นกลุ่มเลยค่ะ มีคนเดินเยอะจริงๆป่านี้ พอเหลือถึงเราแบบนี้ ยกมือขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเลย ก็คือคนที่เขามาเดินก่อนเรา เขาไม่รู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนค่ะ ก็เลยจะอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ ร่องรอยการเก็บไปบ้างคือเรารอบที่แล้วค่ะ 2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็รอบนี้ตายายเก็บไว้ให้เราจริงๆ ดีใจที่ลองเข้ามานะคะ ถามพี่นิ่มที่มาด้วยว่าพี่ไหวไหม ไปอีกครึ่งชั่วโมง ถ้าสมมติว่ามีเห็ดเราจะได้ประมาณกิโลหนึ่ง พี่บอกโอเคโอเค ถึงไหนถึงกันมากค่ะ โอ้ กี่ดอก เดี๋ยวนะคะ 1 ดอก 2 3 4 5 6 7 8 9 มีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยว <laughs> ทุกคนคือมองไปเห็นแล้วค่ะ จะเล่าให้ฟังก่อน น้องกวางมาอึใส่กองเห็ดเราทุกคน มาทำสัญลักษณ์ไว้หรือเปล่า ดูค่ะ กวางมาทำสัญลักษณ์ไว้ทุกคน แล้วดูเห็ด ยาวไปถึงนู่นค่ะ เหลืองๆ แต่เก็บตรงนี้ก่อน ขี้กวางไม่เหม็นนะทุกคน หอม <laughs> โอ้ยถือว่าหมานมากเลย เลือกจุดที่ไม่โดนอึน้องนะคะ จุดนี้ก็สวยรอเราค่ะ ชมดอกไม้เลยจ้า เห็นเห็ดหนังไก่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าถึงกิโลไหม ถ้าถึงเราจะเก็บไปขายนะคะ นี่ค่ะทุกคน พามาขายโรงงานนี่ของพี่นิ่มนะคะ 2 ตะกร้า ของวัน 2 ตะกร้าค่ะ แล้วก็วันมีเห็ดผึ้งหวาน น่าจะได้สักกิโลนึงแหละทุกคน แล้วก็ที่นี่เขาซื้อดอกใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้เกรด2กิโลละ50โครนนะคะ กิโลละ170บาทค่ะ ส่วนดอกเล็ก เห็ดเหลืองกิโลละ100โครนค่ะ350บาทค่ะ อันนี้ก็กิโลละ100ค่ะ350บาททุกคน